คุณเคยไปโรงพยาบาลปะ โรงพยาบาลห้องผู้ป่วยชายอ่ะอายุรกรรมชายอ่ะ โรงพยาบาลตามรัฐบาลอ่ะ คุณเคยไปไหม คุณเห็นอะไรไหมส่วนใหญ่ที่เป็นอ่ะเกิดจากสุราทั้งนั้น ตับความดันสูงสมองมีการติดเชื้อราพวกนี้ส่วนใหญ่ 86% ผลจากการดื่มสุราเรื้อรังทั้งนั้น แล้วนี้เรายังจะเป็นสุราก้าวหน้าโดยที่จะไม่สนใจภาษีสุราเลยเหรอ
กรมสรรพสามิตไม่คิดแก้กฎกระทรวงแต่กลับเอากฎกระทรวงมาล็อกผู้ประกอบการรายย่อยวันนี้โลกเข้าไปถึงไหนครับเหล้าสาเกของญี่ปุ่นขวดละเป็นล้านก็มี
เราเป็นสสเป็นตัวแทนประชาชนฮะ ถ้าท่านคว่ำร่างนี้ ซึ่งเปิดโอกาสให้รายเล็กรายน้อยทำเนี่ย ท่านเป็นจำเลยทันทีเลยนะฮะ
ในขณะที่คนรุ่นใหม่นะอันนี้ผมพูดแทนคนรุ่นใหม่ซึ่งผมรู้จักพวกลูกของเพื่อนบ้างเขาทำเบียร์ทำเหล้าเนี่ย เขาทำอย่างปราณีตนะท่านประธาน มันไปร่ำเรียนกันมา